สวัสดีครับขณะนี้นะครับเรามีลูกค้าแถวสวนผักนะครับให้มาที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อของในบ้านเขานะครับผม เดี๋ยวยังไง ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขณะนี้นะครับเรามาซื้อที่บ้านลูกค้านะครับเราก็ได้ที่ปั่นไข่นะครับสองตัวนะครับผม และยังมีอย่างอื่นอีกนะครับที่กำลังจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยกเองพี่ แล้วก็จะมี นาฬิกาไฟตัวเล็กอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็นาฬิกาตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วมีป้ายโค้กป้ายเป๊ปซี่นะครับ แล้วก็มีเก้าอี้รถถังสองตัวนะครับจะมีตัวยาวกับตัวสั้นนะครับผม อันนี้คือตัวสั้นนะครับ นี่นะครับเราได้มาซื้อถึงบ้านลูกค้านะครับ ซื้อจริงนะครับถึงบ้านลูกค้าจ่าย “เงินสด”ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับขณะนี้นะครับเรามาซื้อของที่บ้านลูกค้านะครับเราก็จะมาซื้อพวก นาฬิกาเก่านะครับผมพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกนาฬิกาไฟหน้าสีชมพูมอนเต้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีพวกนาฬิกาแขวนอีกหลายๆอย่างนะครับภายในบ้านนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าท่านใดนะครับต้องการอยากจะขายสินค้าภายในบ้านนะครับ โทรติดต่อได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า แปด สี่ เก้า หนึ่ง สามครับขอบคุณมากครับ